สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวตัว Inverter ครับตัวนี้จะเป็น Inverter 3,500 วัตต์ครับแต่ว่าน่าจะเป็น 3,500 วัตต์ทิปอยู่แล้วแหละมันคง ได้ไม่ถึงอยู่แล้วแต่ว่าวัตต์จริงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมขอแค่มันได้แค่1,000 วัตต์ก็โอเคแล้ว แต่คิดว่า น่าจะได้อยู่นะ1,000 วัตต์แต่ผมว่าผมก็ไม่ชัวร์นะ ตัวนี้ผมได้จาก Lazada มาครับ Lazada มาอยู่ตัวประมาณ 2,100 บาทตัวนี้ เดี๋ยวเราขอดูสเปคมันก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับไปดูสเปคมาแล้วอ๋อผมซื้อมาจาก Shopee ครับแต่ว่า Lazada ก็มีขาย โอเคพอดีวันนั้น Shopee มันลดมันให้คูปองคืนเหรียญผมมาเยอะไงผมก็เลยไปจัดมาครับนี่ครับมันจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ครับเนี่ย ร้านนี้มันขายอยู่นะครับ 2,130 บาทถึง 2,150 บาทโดยตัวที่ผมสั่งผมจะสั่งตัวนี้มานะครับนี่แต่ว่ามันป้ายตัวนี้3เนี่ย 3,500 วัตต์มันจะมีอยู่2รุ่นไง 3,000 วัตต์กับ 3,500 วัตต์ ก็ตัวเลือกสินค้าผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเลือกตัวไหนมา แต่ดูสเปคมันนะครับให้ดูสเปคมันสเปคเราก็ไปดูรายละเอียดของมันครับ ก็บอกว่าเป็น pure sine wave นะครับก็คือเป็น sine wave ก็คือสัญญาณที่เป็นรูปไซน์อ่ะ นี่ครับมันบอกว่ากำลังไฟต่อเนื่องได้อยู่ที่ 1,500 วัตต์ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับตัวนี้เห็นไหม 1,500 วัตต์ เขาบอกพัดลมจะทำงานอัตโนมัติด้วยมันจะมีพัดลมอยู่2ตัวที่มันจะทำงานอัตโนมัติถ้าไฟกินไฟไม่เยอะมันก็จะไม่ทำงานครับผมก็เลยชอบครับ คิดว่ามันน่าจะได้ประหยัดดีและคนก็ซื้อกันเยอะนะ ร้านนี้คนซื้อกันเป็นพันเลย ก็ราคามันก็อยู่ประมาณนี้แหละ 2,130 บาทแต่ว่ามันมีโค้ดส่วนลดให้วันนั้นมันให้ผมถึง 30% เลยผมก็ลดได้ประมาณ600 บาทน่ะก็คือ ประมาณมันมีเหรียญคืนให้ของผมอะเหรียญคืนให้อยู่ ประมาณ 20% หรือไงนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ 20-30% นะก็คือผมสามารถได้เหรียญคืนเอามาซื้อของใน Shopee ได้อีกนะครับ อีกประมาณ500 บาทนะรวมๆแล้วก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทแล้วกัน ตีกันนะครับนี่ครับตัวนี้ผมเลือกมาเป็น12 โวลต์นะเพราะว่าผม มี power box ที่เป็น12 โวลต์ว่าจะเอามาใช้งานแล้วตอนนี้ผมก็ทำการเอามาต่อกับตัวนี้ครับนี่ผมมี Air Inverter อยู่ซึ่งมันกินไฟอยู่ประมาณ300กว่าวัตต์ ตัวเนี้ย300กว่าวัตต์ผมจะเอามาลองให้ดูว่ามันใช้งานได้ไหม แล้วก็ตอนนี้ผมใช้กับแบตเตอรี่ลูกนี้ลูกเดียวนะแต่ตอนแรกผมเอามาลองใช้แล้วไม่พอนะครับมันกินไฟแบตมันหมดมั้ง เวลาเปิดแล้วมันก็ดับไฟมันจ่ายไม่พอครับผมก็เลยทำการชาร์จไปด้วยนะนี่ผมก็เลยเอาที่ชาร์จตัวนี้ เอา ที่ชาร์จตัวนี้มาต่อด้วยนะนี่เพื่อขนาน กับมัน ตัวนี้จะเป็นแบตของจักรยานไฟฟ้านะจะแค่12โวลต์20แอมป์เอง แต่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูครับมาดูตัวรีวิว Inverter ก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ ตัวนี้ก็ ว่าจะแกะให้ดู ก็มันมีพัดลม2ตัวครับผมมองว่าพัดลมตัวเล็กๆแต่พัดลมตัวเล็กๆบางทีอาจจะเสียงดังนะแต่ว่ามันก็ใส่ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็มีพัดลมให้2ตัวครับ แล้วมันก็ทำงานพัดลมมันจะดังเฉพาะตอนมันร้อนจัดๆน่ะ ก็เลยจะทำให้มันเงียบกรณีที่เราใช้ไฟต่ำๆแล้วก็มีปลั๊กให้2ชุดปลั๊ก AC out 2ชุดมีจอแสดงผลครับ12โวลต์กับ220โวลต์แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มีปุ่ม มีไฟแสดงผลโอเคเดี๋ยวเราจะลองให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน แล้วจะหนีบอย่างนี้เลย หนีบ ประมาณนี้เลยครับนี่ครับ ตอนนี้หนีบขึ้นมาแล้วครับ แล้วผมก็มีแคมมิเตอร์เพื่อจะวัดกระแสมันด้วย อยู่ไหนวะ นี่ แคมมิเตอร์ด้วยเพราะว่าจะได้วัดกระแสมันว่ากินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้กรณีที่มันไม่ทำงานนะครับ กรณีที่มันไม่ทำงาน ก็กินไฟอยู่ที่ ทำไมมันกินไฟอยู่ต้อง4แอมป์แล้วเนี่ย ตอนนี้มันแดกไฟอยู่4แอมป์เลยนะทำไมมันแดกไฟเยอะจังเลย เดี๋ยวเอาสายออกก่อน นี่อ๋อตกแล้วครับ โอเคมันกินไฟแค่ตอนแรกมันน่าจะช่วงกระชากแรกๆครับตอนนี้กินไฟอยู่ประมาณเกือบ2แอมป์นะช่วงที่มันเปิดใช้งานเอามันตกลงมาเรื่อยๆแล้วครับขึ้นขึ้นลงๆนะนี่กรณีที่เรายังไม่ได้ต่อใช้งานอะไรเลยนะ เดี๋ยวรอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย มันกินกระแสอยู่นะเปลืองไฟอยู่นะถ้าอย่างนี้ กินประมาณ10กว่าวัตต์เลยนะเนี่ย 1.8 แอมป์เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มัน12โวลต์ใช่ไหม ก็กินไฟประมาณ10กว่าวัตต์เลยเดี๋ยวเราจะต่อแอร์ให้ดูครับ นี่เสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กไปแล้วไฟแอร์มันติดละ แต่ว่ายังไม่เปิดแอร์นะ ตอนนี้อ๋อตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วครับ มันเริ่มนิ่งอยู่ที่1แอมป์แล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเปิด มันนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ว่ามันจะไหวไหมบางทีมันตัดนะครับ นี่ปั๊บตัดครับ <laughs> ไฟยังไม่พอเดี๋ยวขอหนีบตรงขั้วมันเลยเพราะว่าผมไม่ได้หนีบที่ขั้วมัน บางทีมันตัดอย่างนี้แหละ มันตัดมันเหมือนว่าไฟไม่พอครับลองเปิดมาอีกรอบ เดี๋ยวมันตัดอยู่ครับเดี๋ยวขอ ยึดขั้วให้มันแน่นๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันตัด โอเคครับ ตอนนี้ผมยึดขั้วให้มันแน่นแล้ว คือถ้าเราขั้วไม่แน่นน่ะมันจะจ่ายกระแสไม่ทันไง ผมก็เลยเอาสาย Inverter เนี่ยไปหนีบตรงขั้วมันเลย หนีบที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะ แล้วก็เอาสายชาร์จเนี่ย สายชาร์จมาหนีบที่ขามัน เพื่อว่ามันจะได้ช่วยเสริมไฟกำลังไฟ โอเค ตอนนี้ก็กินไฟอยู่ประมาณ 1 แอมป์เหมือนเดิมครับ เราจะกด Start Air นะครับ นี่ ตอนนี้กด Start Air แล้วครับ แต่ว่าเหมือนแอร์ตอนนี้มันออกมาแต่ลมอะแอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะขอ reset มันแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะ มันก็ถ้ามันออกแต่ลมอะถ้าออกแต่ลมอย่างเดียวนะ มันก็เลยกินไฟอยู่แค่ 5 แอมป์ 6 แอมป์เอง นี่ครับ กินไฟแค่ 6 แอมป์ ตอนนี้ 2 เนี่ยประมาณ 4-6 แอมป์ครับ ถือว่ามันกินไฟไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้แอร์มาทำงานแต่ลม เดี๋ยวผมจะทำงานให้กดใหม่ ให้แอร์มาทำงานด้วย ปิดก่อน นี่พอดีมันต้อง reset นะครับ โดยต้องเอาปลั๊กออกเลย แล้วก็เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับ พอแอร์ทำงานแล้วครับ ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว นี่ พอคอมเพรสเซอร์ทำงานรู้สึกว่าพัดลมในตัวนี่ก็เริ่มหมุนด้วย นี่ครับ กินไฟเยอะมากเลยนะ 30 แอมป์เลย <laughs> ก็ถือว่าไอ Inverter ตัวนี้ก็สามารถใช้งานกับแอร์จิ๋วตัวนี้ได้นะครับ เย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้นานขนาดไหนนะ หมายถึงแบตเตอรี่ดิ มันไฟมันตกไวมากเลยเหลือ 11 โวลต์เลยครับ กินไฟมากเลยครับนี่ เหลือแค่ 11 โวลต์แค่นั้นเอง กระแสก็ 30 ก็คือประมาณ 300 วัตต์น่ะ เนี่ย 35 แอมป์คูณกับ 11 โวลต์ก็ประมาณ 300 กว่าวัตต์ ประมาณเกือบ 400 วัตต์นะ กินไฟเข้าไป ถือว่ากินเยอะมากเลย ถ้ามาใช้อย่างนี้ก็แป๊บเดียวก็หมดแล้ว เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เรามาดูข้างในกันไหมเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันด้วยดีกว่า ผมปิดก่อนนะ ว่าให้ดูว่าแค่มันทำงานได้ก็พอละ ตอนนี้พอดีผมลองดูแล้วมันน่าจะพอแกะดูข้างในได้บ้าง ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อน นี่ครับ พอดีผมลองส่องๆดูแล้วก็น่าจะพอแกะดูได้ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างก็ลองดูคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าสกรูมันมีอยู่ไม่กี่ตัว และทางร้านมันก็ไม่แปะสติกเกอร์มา ผมลองแล้วมันใช้ได้ก็เลยแกะดูดีกว่า ว่าข้างในมันจะเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวงัดกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็แกะสกรูออกเรียบร้อยแล้ว เราต้องงัดสกรูทั้งสองฝั่งเลยอ๋อมีไฟค้างอีก นี่ครับ พอเปิดออกมาก็ วงจรภายใน ก็ดูยิ่งใหญ่อยู่นะ หม้อแปลงลูกเบ้อเริ่มเลย มีหม้อแปลงลูกใหญ่ๆ2ลูกครับ แล้วก็มีคาปาอยู่ชุดหนึ่ง มีฟิวอยู่ข้างในครับ ถ้าฟิวขาดก็ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ลองมาแกะดูแล้วกันครับ มีฟิวอยู่ 45 แอมป์2ตัวตรงนี้ 45 แอมป์2ตัว แล้วก็มีชุดตรงนี้ชุด reset อะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นชุดที่มันเอาไว้ control นะครับ ตัวนี้ นี่เอาไว้ reset ด้วย มีปุ่ม reset ด้วยเนี่ย นี่ครับ กดได้ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน ตัวนี้ก็แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิด ถ้าใครจะเอาไปต่อใช้งานไป modify ยังไงก็ วงจรก็ถือว่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ วงจรก็ไม่ใหญ่ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นไดโอดหรือเป็นอะไร มีอยู่4ตัว ฝั่งนี้ แล้วก็ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอีก MOSFET แล้วมั้งเนี่ย2ตัวใหญ่ๆ4ตัวใหญ่ๆ แล้วก็เป็นชุดเล็กๆตรงนี้อีก ส่วนเบอร์อะไรผมไม่แกะให้ดูนะครับ ให้ดูแค่นี้ก็พอละ ส่วนที่นี่ก็น่าจะเป็นชุด control อะไรมันอีกเนี่ย ถ้าเสียก็ไม่รู้ว่าจะยังไงครับ น่าจะมีอะไรซ่อมอยู่นะ ผมก็ซ่อมไม่เป็นหรอก ผมแกะดูได้อย่างเดียว นี่ครับ ที่นี่ที่เหลือนี่ก็จะเป็นรีเลย์พวกอะไรเอาไว้ตัดต่อครับ วงจรไม่มีอะไรมากนะ วงจรดูง่ายๆ แต่อาจจะดูง่ายๆ อย่างนี้มันก็พอจะแบบว่าซ่อมอะไรได้ง่ายครับ มันอาจจะไม่ต้องยุ่งยากอะแต่ถ้าพวกวงจรเยอะๆ ลายวงจรเยอะมันอาจจะยุ่งยากในการซ่อมออกแบบมันอาจจะออกแบบมาดีก็จริง แต่ถ้ามันพังทีก็เหนื่อยหน่อย แต่ว่าตัวนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ คุณว่าคุ้มไหมล่ะ ราคาประมาณตัวละ 2,000 บาท ก็คุ้มอยู่นะ ถ้าว่ามันได้วัตต์เต็ม เพราะว่าหม้อแปลงมันใหญ่อยู่ โอเคนะ นี่ที่เหลือก็เป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นชุด display มัน ที่จริงก็มีตัวถูกๆกว่านี้ แต่ผมเห็นมันแค่ 800 วัตต์เนี่ย 800 วัตต์คือ 800 วัตต์ RMS อะไรของมันนะ ที่มันจ่ายไฟได้จริงอะ่ะ แต่ตัวนี้น่าจะพอได้อยู่ โอเคนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สนใจก็ไปหาซื้อครับ Shopee Lazada เดี๋ยวหาลิงก์ไว้ให้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม